นี่
เอาขาวโบ๊ะเหรอ
เอ็งว่ารถเอ้ย
เอาเห็นสีขาว
เอ็งว่ารถคันนี้มันคุ้นๆไหมรถเด็กข้างบ้านส่งมาทำ2
เออ
ปีแล้วยังไม่เสร็จรอบนี้ก็เลยทำให้แล้วเพราะว่าลำนานไปหน่อย
มันจะค่อนข้างเหนื่อย
นะครับก็คันนี้มาดูอยากเจอ โซนวัยรุ่นแรงๆ125อะไรเงี้ยทุกคนคงจะอยากได้ยินเสียง
น้ำมันหมดบอ ทำอะไร เอา
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายไทยยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วสจนวันนะครับก็วันนี้ใส่เสื้อบังกัดเท่ปะ
เอ๊ะบังกัดแบรนด์เนมอ่ะ
บังกัดส่งมาให้ใส่บอกว่าสจครับถ่ายเสื้อให้ด้วยนะ
พี่เขาบอกว่าบังกัดอ่ะเขาชอบขายแบรนด์เนมใช่ไหมครับเสื้อ7-8
ใช่
แสนอ่ะตัวนี้เท่าไหร่พี่
7 ล้าน
เฮ้ย
เสื้อห่อศพ
ใช่เหรอ
เป็นผ้าดิบเอาไว้ห่อศพ
ศพใครอ่ะ
ศพแมว
เฮ้ย
พูดเล่นนะครับก็วันนี้พี่จะมารีวิวกระบะซิ่งครับคนดู
เดี๋ยวใช่เหรอ
เองดูดิ เอ็งว่ากระบะซิ่งจ้าปะวะ
อันนี้เรียกยีราฟซิ่ง
ทำเป็นใส่รัดไทยทงไทยเทเฮ้ยคอนโด
เอ้าขาวโบ๊ะเหรอ
เอ็งว่ารถเอ้ย
เอาเห็นสีขาว
เอ็งว่ารถคันนี้มันคุ้นๆไหมรถเด็กข้างบ้านส่งมาทำ2
เออ
ปีแล้วยังไม่เสร็จรอบนี้ก็เลยทำให้แล้วเพราะว่าลำนานไปหน่อยคือ
ไง
ช่วงนี้ไม่ได้รับงานเป็นคันแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่าทำไม่ไหวเนาะเกมเนาะ
งั้นครึ่งคันแทนได้ไหมแม่
เอาครึ่งคันก็เอ้ย
ไม่เอาละ
เอาเป็นว่าฝาสูบเสื้อสูบฝาลูกสูบอะไรเซ็ตอะไรให้ได้
เอาได้
แต่เอาไปประกอบไล่กันเอง
ใช่
นะถ้าให้ไล่ให้แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะครับก็คันนี้มาดูสเต็ปที่สจทำไปนี่พี่ขอแอคก่อนดูทรงผมด้วย
มันจะค่อนข้างเหนื่อย อือหือ
อยากเจออ่ะ
ออง ระยิบระยับอยากเจอใครอ่ะ
อยากเจอ
เออ
โซนวัยรุ่นแรงๆ125อะไรเงี้ยนี่ดูฝา4วาล์ว
อันนี้
งานเกรดบี
เกรดบี
อันนี้ฝานะพร้อมเซ็ตและขายเลยนะ 5,500 มีสปริงให้ด้วย
เซตให้ด้วย
แล้วก็มีตัว เฟืองบิดแคมใช้โซ่ตัวเก่า
เอาไปใส่ได้เลยดีกว่า
เซตนี้ ใช่เซตนี้ 5,500 ราคาช่าง
ราคาช่างเลย
ราคาหน้าร้านนี่ 6,000
อืม
เองว่าแอคไหม
แอคดิ
แต่ถ้าสปริงวาล์วเพิ่มก็ต้องเพิ่มตังค์ด้วยนะ
อ๋อถ้าเปลี่ยนก็ได้
ใช่เพราะว่ามันโมได้หลายอย่างนี่คือ
จัดได้หมด
5,500 นี่คือโมนิดหน่อยแบบวิ่งได้แน่นอนแต่ถ้าจะโมเต็มนี่ต้อง
อ๋อ อ่ะ
6,500
6,500โอ้ยพันเดียวเอง
ใช่ครับอันนี้คือที่พูดมานี่คือราคาช่างนะ
อ่า
ช่างแม่ง
เฮ้ย
<laughs> ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าพี่ขายประกอบเองหน้าร้านพี่คิดอยู่ 7,500 นะครับก็กูไม่รู้หรอกใครจะขายฝาราคาเท่าไหร่แต่กูบอกแล้วฝาวิ่งไม่ได้มันต้องมาแก้นะครับว่าจะเป็นแก้ pot แก้หลังวาล์วแก้เปลี่ยนใบวาล์วแก้สปริงโอ้เยอะ
โหแก้ทุกอย่างเลยเนี่ย
ใช่นะครับปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ก็ จบแล้วรถคันนี้เป็นสเต็ป
นี่
67 ชัก 5
ไง เอา
4 วาล์ว
น้องมันบอกให้ทำ6ไม่ใช่เหรอ
66 มัน
แถมเหรอ
ไม่แรงไง
ไง
ก็เลยจัดให้เลยเป็น67 ชัก 5
เจ็ดเดา
ก็ข้างล่างมันทำเองเราทำแค่ข้างบนก็เลยเป็น67ชัก5
อ่า
4วาล์ววาล์วขนาด25 24 ทุย 25 22วาล์วขนาด25
25 24โอ้ย เนี่ยอื้อหือใหญ่จัด
22ก็อันนี้บอกกันเลยว่าใช้งานกันแล้วก็ของทุกอย่างที่น้องมันติดมาก็
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ประมาณนี้แต่ว่า cam นี้เจียองศาให้ใหม่หลัง cam ก็จะดังนิดหน่อย
อ่า
หลัง cam จะดังนิดนึงแต่รถเปิดแรงนะแต่ถ้าจะให้เงียบก็ไม่แรงเพราะตอนนี้มันยังไม่มี
ระบบ
cam ที่เราเนี่ยได้สเปค cam ใช่ไหม
อ่า
ต้องส่ง cam สเปคเนี้ย ไปที่โรงงานเพื่อให้เขาเอาเครื่องเข้าเครื่องสแกน
นะ
แล้วปรับหลัง cam ให้มันกลม
อ่า
มันถึงจะเงียบแต่มันไม่แรง
เนี่ยพังดังวิ่งไง
เราก็เลยเอาแบบอย่างนี้แล้วกันจะได้แรงๆหน่อย
อ่า อ่า
ก็ฝากถึงวัยรุ่นที่เวฟ125โซนอภิชาติฟาร์มอ่ะ
โซนไหน อ๋อแถวนั้นแหละแถวฟาร์ม
กูแดกแม่งให้หลับเลยเนี่ยเอารถกับลูกกระจอกก่อนก็ได้นะ
เนี่ยทางนี้เลย
คันนี้ประมาณนี้แหละเอารถกับลูกกระจอกก่อนได้ทุกคนคงอยากได้ยินเสียงฮะ
ใช่
เอามาดูของแต่งก่อนแล้วกันของแต่งคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย
นะ
มีล้อมีอะไร
อ่ะ
ทั่วไปชุดสีก็ยังไม่ได้ใส่มา
รถมันก็ต้องมีล้ออยู่แล้วนะพี่
สเตอร์เราใช้อยู่16 30 นะครับตอนนี้ใช่ปะ
เนี่ย ไม่ใช่29พี่
เอา16 29
15ด้วยมั้งเนี่ย
16 29กูเปลี่ยนแล้วเชื่อใจกูดิ
16 เหรอ
กูเปลี่ยนแล้ว16 29นะครับตอนนี้ล้อก็ต้องเซตให้มันลื่นๆแบบนี้นะเนี่ย
มีเสียงด้วย
เห็นไหม มันเป็นเสียงแมวหอน
อ๋อ
ทุกคนคงจะอยากได้ยินเสียงแต่มาดูกล่อง
ไหน
ระบบคันนี้ก็ยังเป็นกล่อง API เหมือนเดิม
8.9แล้ว
API Tech 8.9 ก็ คงจะเสียเวลามานานแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเลยดีกว่านะครับ
อืมฟังเสียงกันเลยดีกว่า
ไดสตาร์ทแข็งแรงแข็งแรงสั่งได้ที่สจนัมเบอร์วัน แบบว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่ว่าไป
1,500 กว่าบาท
เอ้ย
ไอ้ก็แบบ
เสียง โอ้
ออกตัวเลยไหม
อยากเอาสิต้องจัดโชว์แล้ว
เสียงแคมมันดังแล้ว
ใช่หัวจะดังๆหน่อยแต่ไม่มีหม่งไม่มีเกี่ยวไม่มีชน
หลังแคมมันดัง
ใช่
เฮ้ยแค่เบิ้ลก็ชนะแล้วอ่ะ
ใช่อ่ะ เรายังไม่เคยฟังเสียงรถฝั่งเขาเลยนะ
รถอะไร
รถฝั่งฟาร์มไง
รถฝั่งนู้นเสียงเบาไม่ได้ด้วยออก ห่างได้ห่าง
เฮ้ย ดึงยังอ่ะ
มันแรงเกินอ่ะดิ
มันดึงยังอ่ะ
มันแรงเกินอ่ะ
โอ้โห ไหวไหมเนี่ยจะขี่ไหวไหมเนี่ย โอ้โห กระจกพับเลยอ๋อไม่ใช่พับอยู่แล้ว อ้าวยังเนี่ยน้ำมันหมดปะเนี่ย
ปัง
ยัง น้ำมันหมดบอ
ทำอะไรให้กูวะ
ทำอะไร
เรือนหลุด
เอา
เหี้ยเกม
<laughs> บอกแล้วผมไม่ได้ขันเรือนแล้ว
เรือแล้วผมหมดไอ้เหี้ยจะดูกูซะหน่อย
บอกแล้ว เรือนบ่ได้ขัน
ว้าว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 มึงเห็นไหมเนี่ย ฮะ
<laughs> บอกผม
ก็ว่าไหมรถมันไม่ค่อยแรง
บอกแล้ว
เออ
จะไปบอกป่าแล้ว
ใครขันวะ
ป่าเฟรม90องศาเนี่ย
เรียกแม่งมาเคลียร์กูดิ อะไรครับนี่
<laughs> เอา หลุดได้จังไดวะ
ออกตัวว้าวว้าวว้าวล่วงเลยสัตว์
เรือนหลุดเฉย
เฮ้ย แล้ว
ไม่เป็นไร
มึงมีไขควงไหม
ไม่ได้เอามา
ถ้างั้นคงจะต้องยกกลับ
ในรถก็ไม่มีเอ้ยเดี๋ยวขอดูในรถก่อนดีกว่ามีเปล่าวะ
ดูคันนี้ก่อนดูคันนี้ก่อน
เนี่ย
สัตว์เอ้ยพวกมึงนี่เล่นกูซะแล้ว
อาจจะมีเนี่ย มีถุงเหรอ
ไม่มี
โอเคเดี๋ยวดูในรถยนต์แป๊บนึง
ไป ฝากไว้ให้คิด เช็คเรือนเช็คท่อให้ดีนะ อันนี้เรือนหลุดกูเคยท่อหลุดด้วย
อันนี้ รัดแน่นอยู่นั่นอะ
รัดแน่นก็
แม่งแต่มันสั่นๆไงมันสั่น
วันนี้ก็ลดแรงเปล่าบอกเขาดูไป
โอ้โหสุดจัดอะดึงเป็นจิงโจ้โจ้จริงเลย
แต่ว่า เสียระบบไหม
ฮะ ไม่เสียหรอกแค่เรือนหลุดเอง
มันแรงเกินจนเรือนกระจุยอ่ะ
มันแรง มันแรงเกินไง
ก็คิดเอานะ ก็
ก็นั่นแหละ
เวลาจะทำคลิป อวดอะไรใครทีไรเป็นอย่างนี้ตลอด แต่ไปวิ่งบวกแดกเขาตลอดนะ
อ้าว
แต่เวลาจะอวดในคลิปเนี่ย
เรียกว่า
มันเป็นยังไงว่ากัน
เป็นเจ้าที่ไง
อ่ะไปหาไขควงมา
โอเคแป๊บหนึ่งครับทุกคน อุปกรณ์มีพร้อม
ชีวิตกูน่าสงสารไหม
เราวัยรุ่นข้างทางอยู่แล้ว
มึงก็พากูมาเกินไอ้เกม ไอ้เหี้ยมึงก็แบบ ใส่แน่นๆให้กูหน่อยก็ไม่ได้เออ
แน่นเปี้ยเลย
โอ้โหแล้วร้อนด้วย มันจะไปยากตรงไหนเนี่ยแค่แบบว่าใส่ให้มันแบบว่าพลุบเข้าไปอ่ะเหมือนตอนมึงสอดใส่ผู้หญิงอ่ะ เนี่ย โอ๊ยร้อนร้อนไอ้ซ่าโอ๊ยร้อนไอ้ซ่า
นั่น
อ่ะเดี๋ยวกูขันเอง รอบนี้ไม่มีหลุด
ชัวร์เปล่า
ไม่ เฮ้ยแต่รอบนี้มึงเชื่อใจกัน ก็จริงๆแล้วต้องใช้เบอร์7ขันนะมันจะชัวร์ที่สุดละยิงกรึกจบเลย
ใช่ มัน อันนี้มันคลายได้ไง
เออ อึ๊บ ไม่หลุดแล้วรอบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ยืมก่อนเผื่อหลุดกลางทาง
โอเค
นี่ครับคนดูก็สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อที่ทั้งหมดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์ด้วยนะ
ไหนอีกรอบนี้ได้
ฮะ
เสียระบบไม่ได้ แบตไหวไหมเนี่ย <laughs> แบตจะหมดอีกแล้วครับ
แล้ว
ได้แล้ว
เอาอีกรอบ
อีกสักรอบละออกจัดเต็ม
แล้วกูกลับไปเจอกันที่บ้านเลยนะ
ได้ผมใส่ประตู ไปแล้วจ้า